สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมจะขับรถจากเมืองอังปันครับ เมืองอังปันใกล้ๆกับเมืองกะลอเนี่ยแหละครับ ไปเมืองพินดายา ทั้งสามเมืองนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันครับ ผมมาจากทะเลสาบอินเล จากเอ่ออังปันไปพินดายาเนี่ยสองข้างทางท่านผู้ชมจะเต็มไปด้วยแปลงปลูกพืชผักการเกษตร ซึ่งช่วงนี้เป็นเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็เป็นกลางฝนทีเดียวครับ เขาก็จะปลูกพืชผักกันเป็นแปลงๆตามเนินเขา แล้วก็เนินเขาเนี่ยมันก็เป็นเนินเขาสูงสลับซับซ้อน เตี้ยบ้างสูงบ้างนะครับ กะหล่ำปลี เอ่อขิง ข่า แล้วก็พวกดอกมัสตาร์ด อะไรพวกนี้นะครับ พวกพืชผลการเกษตร ดอกไม้ ก็จะปลูกกันเรียงรายตามไหล่เขา เป็นแปลงสี่เหลี่ยม ทำให้เรามองเห็นเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยอยู่ในหุบเขาสลับซับซ้อน มีวัดวาอารามต่างๆ อยู่ตามเนินเขา มีเจดีย์ที่สวยงาม มีเจดีย์ชเวดากองจำลองด้วยนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จ ผมไปครั้งที่แล้วเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ย ขึ้นไปเขาเพิ่งเริ่มสร้างเองครับ ถัดมาเจ็ดปีให้หลังเนี่ย ตอนนี้เขาสร้างไปได้เยอะแล้วครับ เกือบเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ นี่ผมยืนอยู่ที่ริมทะเลสาบ หน้าถ้ำวัดพินดายา ท่านผู้ชม ข้างหลังผมนี่ก็เป็นวัดประจำพินดายาล่ะครับ ที่อยู่ตรงที่ราบตรงริมทะเลสาบ แต่ว่ายอดเจดีย์เนี่ยได้ถูกหักโค่นไปเนื่องจากแรงของแผ่นดินไหว เมื่อที่ผ่านมา ถ้ามองจากพินดายานะมองไปไกลๆก็จะเห็นบนยอดเนินเขานั้นก็เห็นเจชเวดากองจำลอง ท่านผู้ชมเมื่อเข้าไปในถ้ำพินดายาเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องตื่นตะลึงถ้าท่านเป็นชาวพุทธ โอ้โห เห็นความอลังการมากมายของพระพุทธรูปในถ้ำที่สวยงามพินดายา ถ้ำทางพุทธศาสนาที่อยู่บนเนินเขาสูงขึ้นไปในถ้ำเนี่ยนะครับ ในถ้ำเนี่ยสะอาดมีน้ำหยดมาบ้างนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าจำนวนพระพุทธรูปเนี่ยที่ผมสอบถามกับมัคคทายกที่เขานั่งอยู่ตรงนั้นเขาบอกว่ามีประมาณ แปดพันแปดสิบเก้า คือเกือบเกือบหมื่นนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ข้อมูลจากมัคคทายกนะครับ แต่ว่ามันเยอะมากมายจริงๆเรียงรายยังสวยงามอยู่ในถ้ำ มีทั้งเก่ามีทั้งใหม่ ส่วนมากจะถูกผู้ ผู้คนชาวพุทธนำมาสร้าง นี่ครับเป็นวิวทิวทัศน์ที่เมืองกะลอนะครับ เยอะแยะมากมายเราเดินไปขับรถไปสองข้างทางเนี่ยเจอแบบนี้เยอะมากเลยครับ
เขาขายเห็ดกันอยู่ น่าจะเป็นเห็ดโคน อันนี้ผมเดา อืม โอ้ เห็ดโคน เห็ดโคนจริงๆนั่นแหละ อ่า
มีชาวบ้านมาวางขายเห็ดโคนอยู่ข้างทาง ให้โพซี่ลงไปถามดูบอกว่าโอ้เยอะเลยทีเดียวนะครับ อยากจะอุดหนุนเขาราคาไม่แพงกองหนึ่งเนี่ยประมาณ สี่สิบ บาทครับท่านผู้ชมคิดเป็นเงินไทย สองกองก็ แปดสิบ บาท ผมก็เออถามโพซี่ว่ามีร้านค้าแถวนี้เขาทำอาหารตามสั่งไหม เราจะซื้อเห็ดโคนไปให้เขาต้มยำ แต่ว่าโพซี่บอกว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะร้านอาหารไม่ค่อยเยอะครับ อย่าซื้อไปเลย เดี๋ยวก็ไปเสียซะเปล่าๆ โอ้โห เสียดายมากท่านผู้ชมเลยไม่ได้กินต้มยำเห็ดโคน คิดว่าจะซื้อไปแล้วก็จะเอาไปให้ร้านค้าเขาต้มยำ แต่จริงๆผมว่าทำได้นะครับ แต่ว่าโพซี่ไม่สนับสนุนเท่านั้นเองก็เลยตกลงไม่ได้ซื้อครับ เสียดายมากเห็ดโคนครับ ซึ่งที่ประเทศไทยเนี่ยมันหายากนะครับ มันจะขึ้นเป็นฤดูแต่ที่เนี่ยพินดายาเนี่ยนะครับ โอ้โห ข้างทางนี่เสียดายมากครับ ดอกตูมๆ ดอกบานๆเนี่ยมีเป็นกระบุงตะกร้าและไม่ได้มีเจ้าเดียวนะครับ มีเยอะแยะเลยมาวางอยู่เต็มเลยนะครับ แต่ว่าผมมองแล้วคนซื้อก็ไม่ค่อยมีน้อยมาก เขาจะขายกันได้ไหม เสียดาย เสียดาย เสียดายจริงๆนะครับ ฟังเสียงนะครับ เสียดาย เสียดาย
We brought in uh in a, in lunch give to the shop for ต้มยำ uh, soup for me
Uh, maybe arrive India is a restaurant. I don't know.
ฮะ อ๋อ
Because now restaurant India is uh cannot count people.
เออ
Uh, so restaurant maybe.
ไม่มี no no คือเขาบอกไม่มีร้านอาหารตามสั่งอ่ะจะให้ทำเนี่ยเออเนี่ยโอ้ยเอาไปแปดสิบบาทเองอ่ะเขาบอกมันไม่มีร้านให้ทำโอเค
Mm.
don't worry thank you thank you ไม่ไม่ไม่มีร้านให้ จะทำ
But actually, you buy the this one,
เออ เออ
maybe arrive Pyin Oo Lwin, mm, so okay. But India is I don't know.
โอ้อ่ะ
Mm.
โอเคโอเคได้ไหมล่ะครับก็มาจอดใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยโอ้ยต้นกลางนะเนี่ยลมเย็นเย็นแล้วข้อสำคัญเนี่ยวิวสวยมากก็เลยต้องมาจอดเก็บภาพบรรยากาศอันนี้แหละเสน่ห์ของเมืองกะลอซึ่งเรามองเห็นไปเนี่ยสามร้อยร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบองศาเนี่ยมันจะเป็นแปลงพืชผลทางการเกษตรเกือบทั้งหมดแล้วช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะเวลาเขาปลูกผักอย่างหนึ่งก็จะเป็นสีหนึ่งอีกผักอย่างก็จะเป็นสีหนึ่งช่วงนี้ส่วนใหญ่จะออกสีเขียวแต่ถ้ามันดอกมัสตาร์ดบานมันจะมีสีเหลืองสลับช่วงนั้นมันประมาณเอ่อตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยจะสวยมากจะมีสีเหลืองมาสลับด้วยตอนนี้จะมีสีเขียวกับสีแดงแดงนี่คือดินที่กำลังเตรียมสีเขียวก็คือพืชที่ขึ้นแล้วก็จะมีเขียวแก่เขียวอ่อนแหละครับนะช่วงนี้มันหน้าฝนเนี่ยมันไม่ใช่หน้าเก็บเกี่ยวผลผลิตอ่ะเดี๋ยวเก็บภาพนิ่งไปให้ดูนะแหมโยนกันสองข้างเลยเนี่ย รถที่วิ่งไปก็เป็นรถกระหล่ำปลีเป็นส่วนใหญ่แล้วครับ อืม นี่ อืม โยนขึ้นไปเลย คนรับก็ต้องมีความชำนาญ เดี๋ยวถามโพซี่ โพซี่ I want to know the price of the cabbage เนี่ย for one piece อะ how much?
One piece at uh halwa chat.
ห้าร้อยจาร์ด
Ah, but arrive the Yangon in the market price is uh, maybe Neme Hapan,
อ๋อ เหรอ อ๋อหนึ่งหมื่นห้าพัน
Salme.
อ๋อ
Ah,
ก็
money change the price because
อืม
transport fee is very expensive.
เหรอ ก็คือที่เนี่ยแค่หัวละห้าร้อยจาร์ดเองเหรอ
Halwa,
ห้าบาท
halwa chat,
ห้าร้อยจาร์ดก็คือห้าบาท
habat. Hmm.
พอไปถึงย่างกุ้งแล้วมันจะหัว
Arrive Yangon maybe Neme Hapan.
สิบ เออสิบห้า บาทดิ
Ah, no, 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 no.
พันห้า
Ah, Pahan.
สิบห้าบาท เออ ก็ไปถึงย่างกุ้งก็แพงขึ้นสิบบาทประมาณนั้นนะ โอเค thank you ขอบคุณมาก อันนี้เขาเป็นเจ้าของเหรอ owner เหรอ
This owner, yeah.
โอ้ thank you thank you ครับ ขอบคุณครับ very rich man นะ โอเค
<laughs> Yeah, yeah.
yeah so many.
จอดดูเขาตัดแปลงกระหล่ำกันนะครับ แล้วก็สอบถามราคากระหล่ำปรากฏว่าหัวละห้าบาทส่งนะครับ ก็บอกว่าไปถึงย่างกุ้งก็ประมาณสิบบาทนะครับ วิวทิวทัศน์สองข้างทางก็สวยงามตลอดแหละครับ เมื่อเจ็ดปีที่แล้วที่ผมมาเมืองกะลอเนี่ยท่านผู้ชมก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวยุโรปมาขี่จักรยานกันแถบนี้เยอะแยะมากมายทั้งๆที่วิวมันสวยถนนมันแคบ แต่ก็มีคนมาขี่จักรยานผมว่ามันอันตรายทีเดียวนะครับ แต่ว่านี่ก็ให้ดูวิวทิวทัศน์สองข้างทาง ถ้าช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับจะสวยมากกว่านี้ครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันหนาว ผมก็เลือกที่จะมาฤดูนี้แหละครับ ก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยแปลกตาอีกแบบหนึ่งออก จะเน้นไปทางสีเขียวแล้วสลับซับซ้อนเยอะแยะมากมาย ผมได้แวะเจดีย์ชเวดากองจำลองที่เขากำลังสร้างขึ้นบนเนินเขานะครับ โอ้โห ก็ได้เห็นความเจริญก้าวหน้า ท่านผู้ชมไม่มีส่วนของรัฐบาลมาร่วมสร้าง แต่เป็นชาวพุทธล้วนๆครับท่านผู้ชม คนละห้าบาทสิบบาทร่วมมือกันก่อสร้างเนี่ย แล้วก็สถาปนิกเนี่ยนะครับ ออกแบบกันแล้วก็เป็นช่างพื้นบ้านเกือบทั้งหมดครับ นี่มาร่วมกันก่อสร้าง ผมมาครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมมีภาพเก่าอยู่นะครับ เขากำลัง ดึงเสาเทปูนเป็นช่างชาวบ้านทั้งนั้นเลย แต่ว่าครั้งนี้เสร็จไป แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นี่ครับมองจากบนยอดเขาชเวดากองจำลองเนี่ยมองไปพื้นล่างก็ได้เห็นวิวที่สวยงามมากเลยทีเดียวครับ เอาเป็นว่าเป็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาที่จะมองเห็นแปลงพืชผักและก็หมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกับเจดีย์ชเวดากองจำลองตรงนี้ครับท่านผู้ชม ผมก็ไปหาตู้บริจาคนะครับ วันนี้เนี่ยเนื่องจากฝนตกแล้วก็มีช่างอยู่ไม่กี่คน แต่ว่าผมก็ไปหาตู้บริจาค ก็ตู้บริจาคเขาก็ปิดประตูนะครับ ก็เลยไม่ได้บริจาคเพิ่มเติมที่จะร่วมทำบุญสร้างต่อ แต่ว่าครั้งที่แล้วนะผมจำได้นะครับ ผมก็มาร่วมบริจาค ถึงแม้จะเป็นเงินไม่กี่บาท แต่ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนร่วมทำบุญครับ ส่วนเจดีย์นี้เป็นอีกเจดีย์หนึ่งครับที่สร้างเสร็จเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ตัวองค์เจดีย์อยู่ที่เมืองอังปันครับ เป็นชเวชเวดากองจำลองเช่นเดียวกัน แต่มีชื่อเฉพาะเฉพาะนะครับ เป็นภาษาพม่าผมอ่านไม่ออกเดี๋ยวขอไปค้นคว้าอีกทีนะครับ อันนี้ก็ที่เมืองอังปันครับ เอาว่าเจดีย์เนี่ยเยอะมาก ผมได้ถ่ายรูปไว้กับเจดีย์บนยอดเขา แล้วก็ถ่ายรูปไว้กับพระพุทธรูปในถ้ำนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ ก็โอ้โหเกิดความภาคภูมิใจสวยงาม อันนี้ชเวดากองจำลองที่มองจากไกลๆนะครับบนเนินเขาสวยงามมากทีเดียวนะครับ วิวทิวทัศน์ รอบๆเมืองกะลอนะครับท่านผู้ชมเอาไว้รอดูคลิปเต็มๆนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเนื่องจากที่ผมได้เรียนไปแล้วว่า ที่พม่าจะมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าและก็อินเทอร์เน็ตมาเป็นช่วงมาเป็นเวลาถึงมาก็ไม่แรงนะครับ เพราะนั้นที่เราจะอัปโหลดคลิปยาวๆเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้รอผมกลับเมืองไทยนะครับ แล้วก็จะไป อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ไว้พบกันในคลิปเต็มๆ ผมถ่ายภาพไปเยอะเลยครับ เพราะจากเมืองกะลอจากเมืองอังปันเนี่ยผมจะไปต่อที่เมืองพินอุลวินที่นั่นจะมีน้ำตกที่สวยงามครับท่านผู้ชมเอาว่าไว้กดรอติดตามกันก็แล้วกัน อันนี้ผมเก็บภาพมาให้ดูนะครับ ความสวยงามของเมืองอังปัน เมืองกะลอ เมืองพินอุลวินครับท่านผู้ชม ผมใช้เวลาทั้งวันตั้งแต่เช้าจดเย็นนะครับ เที่ยวชมวิวทิวทัศน์ที่เมืองอังปันเมือง เอ่อกะลอเมืองพินดายาเนี่ยนะครับ ก็ได้เห็นเนี่ยนะครับกระหล่ำปลีแปลงผักพืชผลวิวทิวทัศน์เจดีย์วัดวาอาราม แล้วก็ฝนพรำสลับกันไปท่านผู้ชมที่เนี่ยเนี่ยนะครับ ฝนนึกจะตกก็ตกนึกจะหยุดก็หยุดเพราะนั้นก็ ตกก็แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็หยุดนะครับ แล้วก็ตกเหมือนฝนพรมให้เราได้มีความสุขชื้นเย็นชุ่มฉ่ำวันนี้ไม่ได้เห็นแสงอาทิตย์เลยครับ ฟ้าครึ้มทั้งวันแต่ว่าท่านผู้ชมฟ้าสวยมาก ไม่ร้อนสบายใจเจดีย์สวยงามทำบุญได้ความสุขครับ มองไปจาก viewpoint เมืองอังปันนี่ครับ เมืองอังปันเป็นเมืองหนึ่งที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสามร้อย เมตร ทุกเมืองในแถบนี้นะครับ สูง หนึ่งพันสามร้อย เมตร หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรทั้งนั้นแหละครับ สวัสดีครับ อ้ออย่าลืมกดติดตามและก็คอมเมนต์กันมาบ้างนะครับ สวัสดีครับ